YuantaResearch Decode EP สี่ รายการที่จะพามาทำความรู้จักกับคำศัพท์ทางการเงินใน หนึ่ง นาที โดยวันนี้จะพามารู้จักกับคำว่า ADR จากคุณแจนนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานจากหยวนต้ากันครับ
ADR Average Daily Rate นะคะ เป็นตัวเลขที่แสดงให้เห็นว่าโรงแรมนั้นๆเนี่ยสามารถขายห้องพักได้ในราคาเฉลี่ยเท่าไหร่นะคะ ถามว่ารู้ไปทำไมเนี่ยเรารู้เพื่อเพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์นะคะ ประเมินได้ว่ากลยุทธ์ของบริษัทนั้นเนี่ยเทียบกับโรงแรมอื่นๆเนี่ยในตลาดเดียวกันเนี่ยเขาสามารถทำประสิทธิภาพได้ดีแค่ไหนนะคะ ADR จึงถือว่าเป็นตัวที่ชี้วัดที่สำคัญ เนื่องจากว่าสามารถช่วยประเมินได้ว่ากลยุทธ์การกำหนดราคาของโรงแรมนั้นๆเนี่ยมีประสิทธิภาพเพียงใดนะคะ ที่มาของ ADR นะคะ เราก็จะเอารายได้ห้องพักนะคะ ไปหารด้วยจำนวนห้องพักทั้งหมดที่ขายนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือ ADR เฉลี่ยของหุ้นผู้ประกอบการโรงแรมนะคะ ในช่วงไตรมาสสามที่ผ่านมานะคะ
แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับนักลงทุน